สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการยืน wheelie นะครับ
I just wanna be great. Smoking this kush to the face. We got the sticks in the place. Them niggas know how we play.
การยืน wheelie ก็คือการยืนยกบนจักรยานโดยการใช้เบรกนะครับ แนะนำว่าใช้เบรกนะครับ ถ้าเราไม่ใช้เบรกเราจะไม่สามารถยืนบนเบาะแล้วยกได้นะครับ เพราะมันจะทำให้หงายนะครับ อย่างแรกนะครับก็คือว่าเบาะเพื่อนๆอาจจะสูงอยู่ใช่ไหมครับ ก็คือว่าให้เราปรับเบาะนะครับ ปรับเบาะตัวเนี้ย ปรับเบาะตัวนี้ลงมานะครับ อ่า ลงมาจะสุดก็ได้หรือว่าเกือบสุดก็ได้นะครับ แต่ให้มันต่ำนะครับ เพราะว่าเวลาเรายืนบนเบาะนะครับ เราจะได้ใช้น้ำหนักที่ไม่เกินนะครับ เราปรับเบาะลงแล้วใช่ไหมครับ คราวนี้นะครับ อย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือว่าเบาะเราต้องเอียงนะครับ ก็คือข้างหลังสูงข้างหน้าต่ำนะครับ เพราะว่าเวลายกแล้ว มันจะได้ไม่เป็นชันแบบนี้ครับ แล้วเวลายืนนะครับ มันจะได้ไม่ไหลนะ อ่า อย่างนั้นก็ให้เอียงแบบนี้ เวลายกมันก็จะขนานกับพื้นเลยนะครับ เอียงตามความที่เราว่ามันนั่งขี่ได้นะครับ ไม่ใช่ปรับเอียงจนแบบมันทิ่มก้นเรานะครับ เอาเป็นว่าไปดูวิธีการยกเลยกันนะครับ
We got the sticks in the place. Them niggas know how we play.
โอเคครับเพื่อนๆ วิธีการยืนยกบนจักรยานนะครับ ก็คือว่าไม่ใช่ยืนยกบนจักรยานดิ ยืนยกบนเบาะจักรยานนะครับ ก็คือว่าเราจะใช้เกียร์อะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกียร์หนึ่งยันเกียร์สิบเราใช้ได้หมดนะครับ เพราะเรานะครับไม่ได้จะใช้เกียร์นะครับในการยกนะ เราจะใช้แรงล้วนๆในการยกแฮนด์ขึ้นมานะครับ เราใช้แรงแขนเรากับขาเราล้วนๆนะครับ ท่าแรกนะครับก็คือว่า ให้เราปั่นไปใช่ไหมครับ เราจะกระโดดขึ้นไปบนเบาะก็ได้ หรือว่าเราจะยืนขึ้นไปเหยียบแบบนี้ก็ได้นะครับ ทรงตัวให้ได้ก่อนนะครับ ทรงตัวบนเบาะให้ได้ก่อน โดยขาข้างเดียวนะครับ เราจะไม่ใช้ขาสองข้างนะครับ อ่ะ พอเราทรงตัวบนเบาะได้แล้วใช่ไหมครับ เราปั่นไปยืนขึ้นบนเบาะนะครับ เดี๋ยวผมตั้งลำกัน ยืนขึ้นเบาะนะครับ ก็คือว่าให้เรายกมันขึ้นมาครับ โดยการใช้ขาข้างที่เราห้อยไว้ครับ ข้างที่เราไม่ได้เหยียบเบาะนะครับ ผลักไปด้านหลังนะครับ ผลักไปแรงๆเลยนะครับ แล้วเราก็ยกแฮนด์ขึ้นมาด้วย พร้อมกันนะครับ อ่ะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ ยกมา ก็คือว่ายกให้หงายไปเลยนะครับ ท่าแรก เหมือนกันกับสอนยกนั่งบนเบาะเหมือนกันเลยนะครับ เราจะยกให้มันหงายก่อน ให้เรารู้วิธีการหงายก่อนนะครับ ท่าต่อไปนะครับ พอเรายืนยกได้แล้วเท่านี้ ยกขึ้น เบรกให้เป็น fail fail เบรกนะครับเบรกให้มัน ไม่หงาย ยืนบนเบาะยกขึ้นเบรกเห็นไหม ยกขึ้นเบรก อุ้ย เบรกไม่ให้มันหงายอ่ะ เราปั่นมาแล้วก็ขึ้นแล้วก็เบรก ให้มันกลับมา พอฝึกท่าที่สองได้แล้ว ท่าที่สามครับ ก็คือคุณต้องหัด เลี้ยงเบรก นะครับ ต้องหัดเลี้ยงเบรกให้เป็นนะครับยกขึ้นแล้วก็หัดทรงตัวให้ได้ ก็คือคุณฝึก สองอย่างที่ขั้นตอนสองขั้นตอนแรกให้ได้ก่อน แล้วหลังจากนั้นคุณจะ เริ่มเข้าใจเองเว้ยคุณจะเริ่มทำเป็นเอง โดยที่คุณจะสามารถรู้ด้วยตัวเอง นะครับมันคือการเล่นเบรกนะครับ คุณเล่นเบรกให้เป็นแค่นั้นนะครับ ยกขึ้นอุ๊บ เนี่ยครับ พอคุณยกตรงได้แล้วฝึกไปนานๆ คุณจะไป ยืนยกแล้วก็เลี้ยวก็ได้นะครับ เนี่ยครับ ยืนแล้วก็เลี้ยว เพื่อนๆก็ลองไปฝึกกันได้นะครับแล้วถ้า ใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ใครยังสงสัยอะไรก็คอมเมนต์นะครับใครอยากให้ผม บอกวิธีเล่นท่าอะไรก็คอมเมนต์คอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ
Hillcrest shit. F Y K, what up?
D Mark got that heat.
I just wanna be great. Smoking this kush to the face. We got the sticks in the place. Them niggas know how we play. I'm just out here trying to make a way. I pray I see another day. Bro got caught up in the system again. I'm praying that he be the case. Keeping the mask to cover my face, cause I'm so different to Jace.